ว่าเราในนามพุทธบริษัท เชื่อประวัติพระพุทธองค์ ที่ทรงสร้าง เป็นเวลาอดีตกาลมานานจัง จนกระทั่งปัจจุบันยังมั่นคง คือพระธรรมคำสั่งสาเป็นคำสั่งที่แน่นอน คือพระธรรมได้เป็นคำที่สั่งสอน แน่นอนได้ตั้งจุดไว้ในสมมุติสงฆ์ ให้สาวก พุทธาปลาทุกองค์ ช่วยเสริมส่ง เผยแพร่ออกแพร่ธรรม ใต้เอ่ยชื่อปลาพุทธปลาธรรมและปลาสงฆ์ ปลาสามองค์เป็นเอกเป็นเอกคำ เราคนไทย ใจสัตย์ซื่อยึดถือธรรม จะน้อมนำความทุกข์ ปลอดทุกภัย ก็คอยเลิกลดละ อบายมุข คอยเลิกลดละอบายมุข อันความสุขอนาคตจะสดใส ยึดถือธรรมพระสัมมาสบายใจรัตนาใจ จะคุ้มครอง ป้องอำพรอ่าดีลูกเอ้ย ปลาแก้วปลาทองตลอดถึง นายคอย นะ พวกเธอตั้งจ้ามนี้เป็นเคยมาแต่ในจานก็ไม่ใจรู้ เห็นว่ามาอยู่ที่นี่ก็อยู่กันไหม แรกๆกันมาเท่าไรแรงไม่ปอนันนั่นยับอีออกไหล นะ เพราะฉะนั้นเราบวชเป็นพระนี่ลูก ก็เรียกว่าเราในนามพุทธบริษัท ตอนนี้เราเป็นบริษัทหรือวัดไม่ใช่ คำว่าพุทธบริษัทไม่ถึงว่าหนึ่ง ภิกษุ สอง อุบาสก อุบาสิกาและก็ภิกษุณี สี่อย่างนี้ก็เรียกพุทธบริษัทอ๋อนั่นแล้วจดทะเบียนเรียบ ถูกต้องตามกฎหมายลูก นะ เพราะเราต้องรักษารักษาศาสนาไว้ยืนยง ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ทันสมัยลูก ดีปลื้อดีประดันตั้งแต่ปศหนึ่งจนถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วดีปลื้อดีประนัน เพราะพระพุทธองค์ทรงสอนให้เชื่อสิ่งที่ควรเชื่อไม่ให้เชื่อง่ายใครไม่เชื่อพระองค์ไม่ทรงบังคับนี่คือศาสนาพุทธ เลยต้องกลายเป็นศาสนาเอกของโลกนะ อันนี้ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่ทันสมัยทันสมัยลูกดีปลื้อดีปานนั้น คนเราถ้าอยู่ เชื่อตามคำสอนพระพุทธองค์แล้วดี นั่นพระธรรมนี้ก็เรียกแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์จังหูนะอ๋อนั้นนี่ ตั้งสี่ตั้งแปดหมื่นสี่พันไปจำหมดอาจารย์ถึงจำไม่หมดก็ย่อสั้นๆสามข้อเต้าๆว่าปรือหนึ่งไม่ทำความชั่วทุกอย่าง จำไหมครับไม่ทำความชั่วทุกอย่าง สอง สร้างความดีให้ถึงพร้อม สามทำจิตใจสงบทำจิตใจเบิกบานอ่าน แล้วการสรุปสั้นไม่ว่าอย่าประมาท ประมาโตมัจจุโนปะทังผู้ที่มีความประมาทมัจจุราชยิงหรืออาจจะตึงตายเนี่ยเท่านี้ สร้างความดีให้ตึงปลอมไม่ทำความชั่วทุกอย่างแล้วสุดยอดเนี่ยหัวใจของศาสนาของศาสนาพุทธนะ ที่จานอยากรู้ที่ว่า ปลาทองปลาเกวน มาแต่เนย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบวชที่ไหนเหมือนกันครับแต่มากับผมไม่ใช่บวชที่ครับ แดงแดงแดงเป็นปลามาเร็ว ฮะ เคยบวชได้อะลูกฮะ ฉันตามว่าเคยบวชได้ เคยบวชได้ ปลาทองเตือน ตามนักหน้าเหมือนว่าเราปลาปลอมมัน <laughs> บอกนะทองถึงปลาปลอมกับวันนี้เราชื่อ เราไม่ได้ก็ ฉันตามว่าเคยบวชได้ได้แล้วนี่หลวงทองหนังข้างหน้าผมนี่บวชได้ผมอ๋อ แล้วหลวงทองอะเคยบวชได้ก็เคยลากับปลาแก้วอยู่ข้างหลังโอ้เย็ดแม่บวชโอ้ยไงเด็กว่า ผมไหวแล้วแน่งๆมากกับผมแน่งๆไม่รู้เคยบวช อ๋อแสดงกับบวชกันเอาเองเลยปะนั้น บวชเอาเองก็ไม่ใช่พื้นนี่ อยู่ในขั้นปฏิบัติกันนี่ อ๋อไม่ได้ลูกก็ถ้าปะนั้น ซึกก็ซึกเพื่อเราอีเทศอยู่อ่ะ แล้วเทศเพื่อเป็นพระ นี่ แกนว่าเราพระปลอมแล้ว เวิร์ดเราทำได้เป็นเบื้อเบื้อต้นก็เวิร์ด ขออันแล้วต้นหมาก ไปถึงกะศีลนะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิไอ้ก้อนนั้นเหมือนกันนี่เราก็จำได้ อันนี้ว่าใจที่ปลาแก้ปลาต้องเวลาก็ชวดพี่จดได้แบบตอนลูกไงที่ว่าไอ้ได้ ภาวะตุเตนภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพระพุทธานุภาเวนัสตาสุติพุทธ ปธรรมานุปสัพเปรียนายเราจำไม่ได้ ไม่อยากถามแต่เราพระอื่นก็เหมือนกันเลยไอ้อื่นตำปักลมเลี่ยมลมเลี่ยมนั่นแต่พอตีจบตรงนั้นจำได้ไหม ลูกกูชอบเดี๋ยววัดนั้นนู่นดิน พอปลอล่วงว่า สังฆานุปาเวนะสัทธาสุติภวันตุตินี่ว่าภาวะตุสัพพมังคะไปโตคักเราไม่ได้จบพุทธ โอ้ปลาวัดแน่อย่าบอกไอ้เจ้าชื่อวัด มันไม่ได้หรอก นะ มันไม่ได้เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนา ที่ทันสมัยนะ เพราะยันพวกเธอนี่อยู่ปันนี้มันไม่ตกตอง แล้วปลาแก้วนี่ต้นหมากทำไมเลยฮะ ผมแลกเกณฑ์ครับ ปลาแก้วแลกเกณฑ์ครับผมแลกเกณฑ์ครับ แลกเชนนะแลกเกณฑ์แลกดวงนี่ <laughs> โมโยเปีย <laughs> กูกัดควันจริงผมมันในหัวรอปลาต้องมีความร่ำรวม อ่าน วันซึก แต่เราไม่ซึกอะไม่ซึกไม่ได้มีเรื่อง วัดนี้ฉันไม่เลี้ยงคน ไม่มีระเบียบวินัย ซ่อนพวกเธอซ่อนนายคอยซ่อนปลาทองซ่อนปลาแก้ว นะแรงตรงตรงฉันมันคนแรงตรง นะ คนแรงตรง ซ่อนพวกเธอเหมือนกับดัดอ่างมา น้อยเป็นปลือหลัง อ่างมาลูกเออมันมวนพอเราดัดตึงมันถือพอเราปล่อยมันก็มวนพวกเธอมันกันโต้หน้าก็ดีพอหลับลัง เมื่อนั่งมามวนครับนะ <laughs> ครูบัตชีนามันยักเลยตรงอาจารย์เปรียบเราชนเรามันดัดนั่งมาเลยไม่ได้บัตชีเลย มึงนึกรู้มึงรู้อะไรไหมแกฮะอย่าแลกมึงนะพระนี่คุณนะเออคุณรู้เลยไหมคุณแกฮะ ว่ามามันดัดไม่ได้แหละปลำดัดไปไรคุณนี่ดัดนั่งมากับมาตามเลย ที่แกเปรียบเรานี่ว่ามันดัดนั่งมาแต่นี่คนดัดนั่นคือใครว่าอาจารย์แล้วมา ผมไม่เล่นที่ตัวเล่นเองกัน ตัวเล่นเองกัน วันนี้เป็นเปลือก นี่กูบอกไอ้ชูรู้แต่นะชูนี่เป็นทิศรุ่นน้อง นู่ไอ้วัดโนไปทำงานที่ไหนก็ไม่รู้ยังไม่มาที่แต่ไอ้เว้งอีกคนหนึ่งน้องบ้าวมันกูยิกไปแล้วเหลือจนยิกมันใจไอ้เนี่ยอุบาท เจ้าชูลูกเจ้าเคยข้างวัดเสียคนตองกันเป็นแถวแล้วมันไม่รับผิดชอบ ไอ้เว้งนี่เป็นคนขี้กาดพี่ ไม่กล้าลงจากกุดกลางค่ำกลางคืนแล้วขี้เหี่ยวกันอ่าอ่าโอ้ใส่ดาดแล้วสัตว์วันนั้นสัตว์ปั๊บไปตุกจกแล้วป่านนี้ใครก็ไอ้เว้ง นะ แต่ว่านั้นแหละแต่ยิ่งนัดในเปรี้ยวกระโจไป <laughs> กูชอบลาวันมันนั้นเออพอยิ่งนัดแล้วในเปรี้ยวไปแล้วมันไปไหนแล้วกูยิกเสียแล้ว กูยิกแล้ววัดนี้กันพวกเธอกันเหมือนกันฉันจะมาอยู่ แล้วถ้าเราไปอยู่มีไรฮะประวัตินี้ก็ไม่ใช่วัดเตือนไม่ใช่วัดจ้านจริง แต่จ้านคือสมภาร สมภารนี้มาจากสมณะ ป่านี้คือป่าราวัดนี้ฉันต้องดูแลไรเตือนดูแลเตือนต้องตัดง่ายกินมันว่าจนโอ้เตี้ยงเหรอ ไม่ใจเที่ยงแต่ว่าแลกปลอมกันแลกปลอมกับเที่ยงอันนี้ อย่าทำให้เดือดร้อน อ๋อแล้วเป็นผู้ลาวที่มาอยู่เราอยู่กันนี่ ไม่ได้ แลกไม่รู้เรื่องเหรอ ฮะ ซึกไปซึก คนทอง คนทอง ซึกไหมคนทอง ซึกไปซึกฮะ ได้รู้เรื่องฮะ ยังไม่ไหวไหวนะ ไม่ไหวไหวนะ เดี๋ยวเราไม่ได้ใส่ลูกปืนตีอยู่ใจไว้ดีว่าอย่าอยู่ จัด เอา เร็วจัด เอาหลวงพ่อหลวงพ่อยิงอะไรอ่ะ ชี้ไปแล้วนายมา ก็ยิงอะไรเดียว หลวงพ่อจำผมไม่ได้หลวงพ่อ เอา เรวัต ครับผมศิษย์หลวงพ่อโอ้ปืนจ้าเลยลูก ปืนปุ่นปืนอ่าปืนหลวงพ่อปืนมีหนุญาตนี่บูตันที สู้ไม่จับกูละลูกฮะ อีจับถึงใจแล้ว แล้วก็ที่วิ่งผ่านมาเดียว ปลาทองปลาแก้วปลาค้อยฉันยิงไอ้ทึกไปแล้วไม่อยู่วัดแล้ว นะนายก้อยได้วัด ไปคลักๆไปแล้ว เก็บปืนนะครับหลวงพ่อเออกูเก็บไว้ก็ได้ลูกปืนนี่ปืนหนูยาดนี่ลูกแต่ว่า บูทันทีบอกก็ไม่จับปืนหนูยัด ร้อยจน แล้วมึงไปอยู่ไหนนานไหนเหรอไอ้เรวัต ผมไม่เป็นผู้จัดการโรงเลื่อยของท่านเจ้าคุณสันเพชรสัจพงษ์อะ โอ้แล้วทีนี้ ผมมาตามชเวงนะครับ ให้ชเวงนั้นเป็นผู้จัดการแทนผม ท่านเจ้าคุณบอกว่าผมเป็นผู้รับผิดชอบแต่งตั้งอะไรหน้าที่ผมเอง แต่ว่ากูเสียใจกันหรือไอ้เวงกูยิกซะแล้วฮะ ท่านอาจารย์ขับไล่ชเวงเหรอ เออเดี๋ยวขับไล่มันใจ มันเจ้าชูลูกเด็กยิ่งข้างวัดเสียคนตองแหละมันไม่ยอมรับนะ แล้วขี้คลาดปี้แต่นิ่งยิ่งนัดไปโอ้ร้อยน้องเออเออ ชื่อปลื้อก็เขาชื่อชเวง <laughs> จนยิกเร็วยิกแล้ว หลวงพ่อครับ แล้วชเวงมันจะอยู่ที่ไหนอ่ะไม่รู้ตามใจไปไหนกูตัดอ้างปล่อยแล้ว แต่ไง หลวงพ่อครับน้องผมผมก็รักน้องก็ก็ก็รักไปเจอผมเองนะ ครับหลวงพ่อ ก็มาสับข้าวเศร้าใจ ช่วยไปนักหนา เมื่อรับแค่รัดแล้วใจไปนักหน้าเมื่อน้องอยากตู้กับลาย นึกแล้วไงต่อตอน นึกสงสารน้องใจไงอาวรณ์ แต่กูซ่อนแทนเจ้าตา แน่นใจ จึงสุภาพกราบลาตามหาน้อง เพราะทั้งกองทั้งรัก เชเวงอ่ะ ฮักก็ไม่ไหว นึกถึงคำมารดาแต่ละคำ จำติดใจละหนู ก่อนจากไปไม่เอ่ยปาก คว้าคำลา มีสองคนแถวนี้พี่กับน้อง เออเวงเออ ท่านอาจารย์ ขับไล่เฉวงแต่แล้ว ไงเราทำเรือดีก็ตาม มีสองคนเท่านี้นะใจนะพี่กับน้อง จะชั่วดีพี่ยังกองกับเวงน้องนักหนา พยายาม เติมน้องใจใบหน้ามาจากข้างคาเลวัดผู้จัดการ ออกจากข้างคาเลวัดแม่ผู้จัดการ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เขตบ้านของกำนันเสือตำบลเสือร้อง ชายหนุ่มผู้นี้ชื่อว่านายตันคลองเตง เป็นมือปืนของกำนันเสือ พร้อมกับนายนุนุยและก็นายเท่ง เขาจะทำอะไรที่ไหนก็ติดตามต่อไปนะพี่น้อง ขอกล่าวนายตันกองเตง นักเลงใหญ่ กล่าวนายตันกองเตงนักเลงใหญ่ คนตัวไปรู้จักนักสังหาร เป็นนักเลงข้าวขันอันธพาล แต่เกกาลารันชาวประชา เป็นลูกน้องกำนันเสือเลือจะได้ คนไกลไกลเกรงข้ามนามนักหนา เรียกสองคนมานั่ง รวมวงกงสุรา สนทนาเรื่องงานการค้าคน คำพูดจองห้อง ลำพองนัก และสุดจากอามจิตคิดจังอน การพูดจาลำพองตน เป็นแป้นจน ไร้ค่าคุณธรรมไอ้หนุ่ย วันนี้ดื่มไงสนุก ดื่มไม่เมาเต็มที่ ในวันนี้แค่ว่าเราเมา ดื่มไม่แย่ไปเลยใช่ไหมกับในหัวกับลูกปีเต่าแกก็ถูกต้อง นี่ไม่ความว่าใจไม่ถึง เข้าใจที่กูพูดไม่เรา ไอ้รอย ไม่ความว่าใจมาไม่เหยียดแม่ว่าเมาแล้ววะ ไม่เมา คนมันกูเมาด้วยเหรอ ใช่คนอย่างเราเมาด้วยเหรอ อันนี้